สำหรับวันนี้เราก็ จะไปออกทริปกันนะครับทุกคนครับ โอ้วันนี้พี่บอส
ครับผม
ถ่ายคลิปลงยูทูบเป็นพิธีกรเห็นไหม
สวัสดีครับ
เด้มันต้องสั้นแหละ
เรามา meeting นะครับ ประมาณในรอบ7 เดือนนะครับ
โอ้โห
ไม่หมายถึงผมคนเดียวหมายถึงผมคนเดียว
เรื่อง
แล้วก็วันนี้ก็มี รถหลายรุ่นเลยนะครับตากล้องใจเย็น อันนี้เป็น ZX10
โอ้โห
เป็น ล้อฟอสนะครับ ล้อฟอสของอะไร OZ นะครับ สีเดียว ในแถวนี้นะครับมีสีเดียวในแถวนี้ แล้วก็650นะครับ CBR 650นะครับ แล้วก็ ZX10 อีกคันหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นรถพี่โจ้นะครับ อันนี้รถพี่เกตอันนี้รถพี่โน่
อ๋อครับผม ครับ
ถ่ายด้วยกันสีแดง
ข้างหลังไม่เป็นไรครับ ข้างหลัง ยังเขินๆในอาย แล้วก็มีMercedes Benz นะครับ เป็นรุ่นตัวท็อปที่สุด น่าจะปี 2000 นะครับ
นี่เรื่องกระโปรงคาร์บอนกระโปรงอะไร
ตัวนี้ กระโปรงเป็นคาร์บอนฟอร์ดนะครับ คาร์บอนฟอร์ดแล้วก็เป็นลายใหม่ เป็นลายเดียวกัน กับ ที่ใส่ Lamborghini Aventador นะครับตัวนี้ แล้วก็ รถเจ้าของยูทูบเบอร์ ช่อง Ai motor bike นะ
เอ็นเคจำได้เลย
สวยมากครับเพิ่งออกได้กี่วันแล้วเนี่ย
ประมาณ2 อาทิตย์พี่
2 อาทิตย์ หมดยัง
วัด
งวดหมดยัง
อ่ะพี่ ซื้อสดเลยพี่
ต่อซื้อสด
มันมีรถไม่
รวยจัดครับ
เดี๋ยว
ท่านเศรษฐีเมืองนคร
วันเลยมาได้
แล้วก็ อันนี้ใส่มาทำไมเนี่ย
ไอพี่
ใส่มาทำไมเนี่ย
ใช่มาเพื่
กล้ องมันเป็นอะไรเนี่ย
อถ่ายคลิปพี่
ถ่ายยังไงวะ เป็นรถน้องไอซ์นะครับซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้
ซื้อมา165พี่เขาลดให้5
5 บาท
พี่
5 บาท
อาบาท
โอ้โหท่อ
โอ้
เนี่ยพี่มาดูท่อโคตรสวย
เขาเห็นเขาบอกเป็นหมื่นเลยพี่แถมมา
ใช่ไหม
ครับผมเป็นสลีปเหรอ
โคตรสวย
จะไปจอดมองใดได้เวลาจอด
ครับ
JP Racing นะครับ
ผม
ท่อตัวนี้
รัก
หาลักทอดเอา อะไรเนี่ย เลเซอร์ เป็นเลเซอร์ แพงเอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็ ZX10RR นะครับ ของพี่แบงค์นะครับ ตัวนี้ ถูกๆเนาะ
<laughs> แต่งไปเยอะอยู่เลยพี่นี่
แต่งก็เอาเรื่องอยู่ครับ
อืม
เริ่มแล้วเริ่มขาดเริ่มพังแล้ว
ท่อนี่ก็
ท่อ
โอ้โห
บีเจแปนนะครับ บีเจแปนที่เป็นสายสนามชอบ ตอนนี้เขาก็กำลังฮิตกำลังตามหานะครับแต่ปัญหายากมาก สวยมากครับคาร์บอนทั้งลำ คาร์บอนทั้งลำเลย
อืมครับผม
สวยจัด ใส่กระเป๋าเลย ขโมยขโมย พี่เอ๋ย พี่เอ๋ย พี่เอ๋ยหมูกระทะนะครับผม
อืม
ชอบกินแล้วก็ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านหมูกระทะนะครับ ตอนนี้ใครจะจ้าง ไปเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านหมูกระทะก็เรียกใช้ได้นะ ว่าเนื้อนี้ดีไหม เนื้อหมูเนื้ออะไรมัน
สาระนี่ตัดออกเลย
<laughs> ตัดลงเลย
ขอสัมภาษณ์พี่แบงค์หน่อยครับผม
เฮ้ย อะไร
สัมภาษณ์พี่แบงค์หน่อยครับ
สัมภาษณ์อะไรครับ
พอดี ทิ้งลูกทิ้งเมียมาหรือเปล่าครับ
เออ
ไม่ได้ทิ้งครับ
วันนี้
มากันปกติ
<laughs>
<laughs>
อันนี้พี่โจ้ใช่ไหมครับพี่โจ้นะครับ เป็น ทำอาชีพอะไรอยู่ครับพี่
ขายรถมือสองเนี่ย
ครับขายรถข้ามลาวนะครับ
โอ้โห
อันนี้อะไรเนี่ยไลฟ์สด
อันนี้ ไอ
จะไปทำคลิปเหรอ
ไม่ได้ทำคลิปพี่
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายบรรยากาศครับถ่ายบรรยากาศ
ครับผม
คานว่าว
<laughs>